Twerking like Miley.
โอเคนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน Channel KidJaPhak นะครับผมกับเกม ฟีฟ่า ออนไลน์3 เช่นเคย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันในครั้งนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยเนาะก็ที่บอกเลยว่าจะเอานักเตะ CP หรือว่ากัปตัน player เนี่ยเอามาแลกดูดิว่ามันจะเขาเรียกอะไรเหมือนแบบว่าจะมีตัว CP ออกมาไหมหรือว่าจะมีตัวที่เด็ดๆออกมาไหมนะโอเค มันก็เป็นส่วนอีกอย่างหนึ่งที่จะมาลองกันให้เพื่อนๆได้รู้เนาะในวันนี้ โอเคเราก็ต้องอันดับแรกเราก็ต้องเลือกใช้ quest ที่มัน5ล้านกว่าแหละเพราะว่าถ้าเป็น quest อื่นมันจะแบบว่ามีกำหนดใช่ไหมกำหนดนักเตะปีอะไรอย่างงี้แต่อันนี้มันไม่มีกำหนดเราก็เลยใช้นักเตะ CP ทั้งหมดเลยนะครับผม10ตัวได้เลยนี่โป๊ะโป๊ะโป๊ะเข้าไป10ตัวเรียบร้อยนะครับผมก็ตามนี้ได้ประมาณ 521M นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า CP จะออกไหมหรือว่าถ้าไม่ออกอาจจะคุ้มไหมนะเพราะว่า CP มันกำลังฮอตอยู่เนาะช่วงนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอเคเรียบร้อยนะกดฮะ มาไหมก่อนหน้าเนี้ยแลกเปลี่ยนผมต้องบอกว่าผมเจ๊งมาเยอะมากเลยนะ แล้วก็วันนี้ก็อาจจะเป็นอีกวันก็ได้นะ โอ้โฮอะไรมันจะเลวร้ายขนาดนั้นวะแลกเปลี่ยน เรอัลมาดริดมาถึง3ครับผมโอ้โฮอันนี้ใครวะเนี่ยลัสนาเดียร่า ลุสนิตลอย แล้วก็
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้
พังเข้าไปโอ้โฮ ให้มาได้ไงวะ โอ้โฮ ลงทุนไป500กว่า M ได้กลับมาคริสเตียโนโรนัลโด้300กว่า แทบบ้าครับผม จบกันอย่างงี้ โอ้โฮไม่รู้จะพูดยังไง พอแล้วดีกว่า โอเคก็มากันสั้นๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้เพราะว่า นะก็แค่มาลองให้ดูว่า CP แบบว่าแลกกันเต็มๆเลยมันจะได้ดีไหมก็ผลสรุปก็อย่างที่เห็นครับผมจริงๆอาจจะไม่ใช่แค่ปี CP หรอกเอาปีอื่นมาแลกอะปีไหนมาแลกแม่งก็เจ๊งอยู่ดีครับผมช่วงเนี้ยแลกเปลี่ยนผมเจ๊งมาเยอะแล้ว โอเคบายครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะอย่าลืมฝากกดไลก์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมบายครับ